สวีดัสสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง modeljeen นะครับ และวันนี้ครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับกับเจ้า Tallgeese สอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้รีวิวเจ้า Tallgeese หนึ่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น generation ที่สองนะครับ ตัวนี้ครับเป็นงานของค่าย DRAGON MOMOKO ขนาด MG หนึ่งต่อหนึ่งร้อย ซึ่งในการประกอบตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า detail การออกแบบทั้งโครงใน เกาะชั้นนอกนะครับ การประกอบเหมือนเจ้า Tallgeese หนึ่งเลย ทุกอย่างเหมือน Tallgeese หนึ่งหมดเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับอาจจะ มารีวิวจุดขยับข้อดีข้อเสีย บางจุดอาจจะไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะว่าบางจุดมันเหมือนเจ้า Tallgeese หนึ่ง ซึ่งมันเป็นโครงเดียวกัน detail เดียวกันนะครับ จะต่างกันก็แค่ ตรงส่วน หัวเนี่ยครับ ตรงเขาส่วนหัว ซึ่งของเจ้า Tallgeese หนึ่งนั้นเป็นสีแดง ส่วนอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของมันใกล้ๆกันเลย นี่ครับ อ่า รูปลักษณ์ของมันจะเป็นสีขาวตัดน้ำเงิน โอเค ขอเปิดมาก่อนนะครับ อ่า ซึ่งออกแบบมาถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ ขี้เหร่จนเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันเลย ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนเลยนะครับ แต่ก่อนไปดูจุดขยับนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับ เนื่องจากข้อต่อนะครับมันหลวม เอ่อ เวลายืนแล้วมันก็จะล้มลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนหัว ส่วนหัวนะครับ อ่า ตรงนี้ขยับได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ ต่อมานะครับ เป็นแขนนะครับ สองข้าง ขยับได้นะครับ โอ้ ล้ม แต่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขยับได้นะครับ ปกติ ตรงนี้นะครับ หมุนได้นะครับ อ่า ตรงข้อศอกก็สามารถยกขึ้นได้นะครับ อ่า แบบนี้เลย มือก็หมุนได้ปกตินะครับ โอเค ต่อมานะครับ เป็นนี่เลย ตรงจุดของนักบินนะครับ ห้องนักบิน เปิดได้นะครับ ปกติ ตรงนี้ ส่วนเอวนะครับ ขยับได้ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่า ตรงส่วนเอวนะครับ เป็นส่วนที่หลวมมาก และพอมันหลวม <coughs> มันก็ทำให้น้ำหนักเทไปด้านหลังนะครับ อ่า ไหนเห็นไหมครับ น้ำหนักเทไปด้านหลังมันเลยทำให้ยืนไม่ได้ ต่อมานะครับ เป็นส่วนขา ยกขึ้นได้ครับ อ่า ยกขึ้นได้ประมาณนี้เลย นี่ครับ ยกขึ้นได้ประมาณนี้ แล้วก็ถอยหลังได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า หัวเข่าก็งอได้ครับ ตรงข้อเท้าก็ขยับได้ ซึ่งตัวนี้ครับ จุดขยับทุกอย่างแทบจะเหมือน เอ่อ เจ้า TALLGGEESE หนึ่งเลยนะครับ โอเค หลุดแล้ว โอเค โทษด้วยนะครับ จุดขยับทุกส่วนเหมือนเจ้า TALLGGEESE หนึ่งเลย ทั้งแขนขาหัว ทุกอย่างครับ เหมือนกันหมด ตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ แต่ว่าตรง ตรงกระโปรงข้างนะครับ มันจะมีเดือย อ่า เนี่ยครับ ล็อกไว้ที่ขา ถ้าอยากให้ขยับได้เยอะๆก็ถอดออกนะครับ ไม่ต้องติด แต่แนะนำว่าให้ติดไว้ก็ดีนะครับ <laughs> ต่อมาครับ เป็นแบ็คแพ็คด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีลูกเล่นเหมือนเจ้า TALLGGEESE หนึ่งเลยครับ ปีกยกขึ้นได้ครับ อ่า ตรงนี้ก็จะกางออกได้ทั้งสองข้างเลย อ่า นี่ครับ ต่อมาเป็นกระโปรงด้านหลังครับ เปิดได้ครับ อย่างนี้เลย เปิดได้ทั้งสองข้างเลย อ่า แบบนี้ครับ ก็จุดขยับโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทั้งจุด ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดเสียบตรงหัวไหล่ จุดเสียบตรงข้อศอกอะครับ แล้วก็จุดเสียบตรงขา คือมันทำเดือยออกมาสั้นมากครับ และเวลาขยับมันก็จะหลุดง่าย จัดท่าจัดทางแล้วก็หลุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกัน ว่ามีอะไรแถมมาให้มั่งครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้กับเจ้า TALLGGEESE สองตัวนี้นะครับ ชิ้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของปืนกันก่อนเลยนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนของเจ้า TALLGGEESE หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นเหมือนเจ้า TALLGGEESE หนึ่งเลยนะครับ ดึงสลักด้านหลังออกมาแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะสามารถสไลด์ได้นะครับ อ่า ชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกได้นะครับ ตรงที่จับตรงนี้ก็สามารถขยับได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นโล่ อ่าโล่แบบนี้เลยนะครับกลมๆอ่ามี beam saber นะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้สามารถดึงออกมาได้อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาเล่นกับ effect beam อ่าตรงนี้เลยนะครับเสียบเข้าไป อ่ามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ โอเคต่อมาครับ เป็นส่วนของ ขวานครับโอเคตัวนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับเหมือนของเจ้าทอกินหนึ่งเลย ต่อมาครับเป็นหอกสีขาวตัวนี้ ตัวนี้นะครับตรงนี้สามารถถอดได้เหมือนเจ้าทอกินหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ขยับได้นะครับ อ่าตรงนี้ผมต้อง ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมได้กาวเอาไว้นะครับพอดีมันหลุดง่ายก็เลยกาวติดเอาไว้มันก็เลยถอดออกมาไม่ได้นะครับ ต่อมาชิ้นนี้ครับเป็น จุดที่ติดอยู่ที่หัวไหล่นะครับของเจ้าทอกีสมองเห็นกันไหมครับโอเคทั้งสองชิ้นเลยนะครับชิ้นหนึ่งจะเป็นติดที่ปืนนะครับชิ้นหนึ่งจะติดที่โล่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดอุปกรณ์เข้ากับตัวหุ่นกันเลยนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาติดอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับเราก็จะติดเป็น ส่วนของโล่นะครับหน้าตาแบบนี้เลย เราก็จะใช้กับตัวยึดตัวนี้นะครับ โดยการติดเราก็ เปิดนะครับ ตรงนี้นะครับสีเทาตรงนี้เปิดออกมา เรียบร้อยครับแล้วเราก็ นำนี่ครับโล่กับที่ยึดของมันนะครับมันจะมีบอลจอยที่เสียบอยู่นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีรูอยู่ ตรงหัวไหล่นะครับเสียบเข้าไปเลย โอเคหลุดง่าย นิดหน่อยไม่เป็นไรครับเราสามารถเสียบเข้าไปคืนได้ อ่าเสียบแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของปืนนี่ครับเหมือนกันครับ ใช้อุปกรณ์ช่วยตัวยึดตัวนี้ครับเหมือนกันเสียบเข้าไปตรงรูด้านนี้ได้เลยครับจะมีรูอยู่เสียบเข้าไป ปึ๊บอ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ เปิด ตรงสีเทาตรงนี้ออกมาอ่าเปิดออกมาแล้ว ก็เสียบเข้าไปครับ โอเค ในการเสียบปืนนะครับสังเกตง่ายๆแค่ว่าให้เอาตัว ด้านนี้ครับ ด้านเอ่อเขาเรียกว่าไงด้านท้ายของปืนตรงยาวๆนี้ครับออกมา เสียบออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นนี่เลยอาวุธสีขาวตัวนี้ผมได้ติดมือไว้ก่อนแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ถอดมือออกมา อ่าถอดมาแบบนี้เลยเปลี่ยนออกมานะครับในการดึง แขนแบบนี้ออกมา แล้วก็ติดประกบเข้าไปครับเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ เสียบมือกลับเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ โอเคหลุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนมือเอ่อตรงจุดเสียบนะครับ กับตัวที่รองเสียบมัน เหมือนว่าตัวรูเสียบนะครับมันจะใหญ่กว่าตัวที่จะเสียบเข้าไปนะครับ มันก็เลยทำให้แบบหลวม โอเคได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็มาจัดท่าจัดทาง โอเคเป็นประมาณนี้เลยครับ ต่อมาครับเป็นส่วนขวานตัวเนี้ยซึ่งผมผมต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมลองเสียบดูแล้วด้วยด้วยที่ว่า มือนะครับมันอ่อนพอเสียบเข้าไปแล้วมันก็จะหลุดออกมานะครับ มันไม่เหมือนกับเจ้าทอคิดหนึ่งเนาะที่แบบว่าเสียบเข้าไปแล้วมันสามารถจับได้นะครับ โอเคหน้าตาโดยรวมในการติดอาวุธของมันก็จะเป็น ประมาณนี้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดท่าโพสท่าถ่ายรูปกันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจัดท่าออกมาแล้วโดยรวมแล้วนะครับจัดท่าออกมาได้ยากมากเนื่องจาก จุดเสียบจุดขยับของมันนะครับ ทั้งอ่อนทั้งหลวม จับนิดจับหน่อยก็หลุดแล้วนะครับโดยเฉพาะส่วนขาตรงนี้เนาะหลุดง่ายเลย แล้วก็สุดจุดหัวไหล่ก็หลุดง่ายนะครับ ต่อมาครับเราจะมาพูดถึงข้อดีกันข้อดีนะครับตัวนี้นะครับทอคิดสอง หนึ่งเลยมันประกอบง่ายนะครับ มันไม่ได้มีลูกเล่นไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรซับซ้อน แล้วก็เนื้อพลาสติกครับ ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยเนื้อพลาสติก นิ่มไม่แข็ง ไม่เหมือนกับโมจีนตัวอื่นนะครับที่เนื้อพลาสติกออกมาจะแข็ง ต่อมานะครับตัว decal น้ำนะครับคู่มือการติด decal คู่มือการประกอบ คือ บอกได้ละเอียดมากเลยครับโดยเฉพาะคู่มือการติด decal น้ำนะครับโอเคผมเอาให้ดู เนี่ยครับ บอกได้ละเอียดมากเลยว่าอ่าตรงนี้ต้องติดเบอร์สี่ต้องติดแบบนี้นะเอาหัวขึ้นแบบนี้เบอร์นี้ต้องติดแบบนี้นะเอาอันนี้ลงแบบนี้ครับถือว่า บอกได้ละเอียดมากเลยนะครับ ต่อมานะครับข้อเสียของตัวนี้เลยก็เห็นกันชัดๆเลยครับว่าจุดขยับเนี่ยมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จุดขยับเนี่ยหลุดง่าย จุดเสียบก็สั้นมากเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นราคาตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งราคามันสูง กับชิ้นงานที่ได้เนี่ยมันไม่โอเคเลย มันสวนทางกันมากเลยครับซึ่งตัวนี้ครับตอนที่มันออกมาแรกๆเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ราคาของมันก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ พุ่งขึ้นมา หนึ่งพัน ต้นๆเลยครับ เนื่องจากตัวนี้ครับมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากโรงงานของเขาถูกสั่งปิดไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะอาจจะ มีข้อมูลผิดพลาดหรือ เนื้อหาที่ ดูแล้วไม่เหมาะสมอะไรเท่าไหร่ก็ต้อง กราบขออภัยมาด้วยนะครับ เนื่องจากพอดีผมมีธุระเร่งด่วนในช่วงนี้ก็เลย ทำคลิปออกมาเร่งรีบหน่อยนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งของช่อง modeljeen ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับทางช่อง modeljeen นะครับ ไม่สนับสนุนให้ มีการซื้อ modeljeen หรือว่า โมเดลก๊อปปี้นะครับ มา ประกอบมาเล่นกันนะครับ แนะนำถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากประกอบลองหาซื้อโมแท้มาประกอบกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวโมเดลอะไรของเล่นอะไรนะครับ อย่าลืมฝาก กดติดตามให้ช่อง ของผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ